ขอให้สุขทั้งกาย ขอให้สุขทั้งใจ
เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกา ที่บ้านทิพย์สุดา หมู่บ้านหนองโสน ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีอุทัย กวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยคุณถาวร ศรีอรัญ หรือแดงอยุธยา บรรณาธิการข่าวภูมิภาค และทีมงานข่าวแดงอยุธยา อาทิ คุณวชิรวิทย์ เมืองสน คุณสมหวัง น้อยวงศ์ คุณปัญญา ละม่อม เดินทางร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณเปลี่ยน พรหมเชื้อ หรือเสี่ยเปลี่ยน นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และเป็นผู้มีชื่อเสียงในอำเภอชะอำมาอย่างยาวนาน โดยวันดังกล่าวนอกจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณเปลี่ยน พรหมเชื้อ หรือเสี่ยเปลี่ยนแล้ว ยังเป็นงานฉลองรับปีใหม่ 2565 และทำบุญเปิดตัวร้านอาหารครัวปลายน้ำ ซึ่งเป็นร้านอาหารป่า อาหารทะเล อาหารพื้นบ้าน ในตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งนอกจากพลตำรวจตรีอุทัย กวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี ยังมีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานอีกมากมาย อาทิ คุณกำพล สุภาแพ่ง อดีตสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดเพชรบุรี นายนุกูล พรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ คุณชัด แสงหิรัญพาดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมอพลือ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี คุณวิชัย รอดภัย อัยการจังหวัดสมุทรสาคร รวมถึงผู้นำชุมชนในพื้นที่ นักธุรกิจชื่อดังในจังหวัดเพชรบุรี และเพื่อนสนิทมิตรสหายที่รักเคารพในตัวเจ้าภาพมาร่วมงานคับคั่ง การจัดงานครั้งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมตามมาตรการโรคติดต่อของ ศบค โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ และเจ้าหน้าที่อาสาสาธารณสุขหมู่บ้าน ทำการคัดกรองเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสนุกสนานต้อนรับปีใหม่ 2565 นี้ มีการแสดงของคณะตลกหน้าผี มีดนตรีเล่นเต็มวงให้เพลิดเพลิน และอาหารให้แขกเหรื่อทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญ ก่อนที่พลตำรวจตรีอุทัย กวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี และผู้ใหญ่ในงานจะขึ้นกล่าวอวยพรแก่เจ้าภาพ และทางเจ้าภาพคือเสี่ยเปลี่ยน ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน และถือโอกาสเชิญชวนให้เพื่อนๆ มาร่วมอุดหนุนธุรกิจที่กำลังเปิดตัวขึ้น อย่างร้านครัวปลายน้ำและรีสอร์ทอีกด้วย ติดต่อร้านอาหารปลายน้ำ โทร 062 208 5219 คริส เจาะเกราะนิวส์ รายงาน
Happy birthday to you. Happy birthday to birthday to you.